นะครับข้อที่สองเมาลิดบิดไหม นี่ความจริงคำถามนี้เอาแค่100 เดียว นะครับเพราะสั้น ตอบว่า บิด นะครับ เอาว่าบิดอะห์รู้จักหรือเปล่า ลิบรู้จักบิดอะห์เปล่า ไม่รู้จักตายแล้ว อ้าว ดู นะครับ ดูนะ เอาคำถามก่อน ตกลงบิดอะห์คืออะไร ก่อนจะไปแบ่งฮาซานะห์หรือไม่ฮาซานะห์นะเอาว่าบิดอะห์คืออะไร เรื่องนี้ยากนะครับแต่พี่น้องฟังดีๆนะผมจะพยายามบอก นะครับอาจจะไปจบป่าไหนผมไม่รู้แต่พี่น้องตั้งใจฟังมาตรฐานของเขาว่าบิดอะห์ให้ดี มันมีอยู่ประมาณ3ข้อข้อที่1เหตุการณ์เนี่ยเคยเกิดในสมัยนบีไหม เหตุการณ์เนี่ยเคยเกิดในสมัยนบีไหม นะครับ เช่น ในสมัยนบีเคยมีคนตายไหม มีไหมมี แล้วก็เรื่องที่ทำเนี่ย เป็นเรื่องดีไหม เป็นเรื่องดีไหม เวลามีคนตายเขาบอกให้อ่านอะไรอ่านยาซีนยาซีนเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี พี่น้องแยกทีละประเด็นก่อนนะ ในเรื่อง ยาซีนเนี่ยดีหรือไม่ดียาซีนอ่านกุรอานเป็นเรื่องดีอิซิกุโบในอิซิกุโบมียาซีนมีขอดุอาเป็นเรื่องดีหมดเลย นะครับไม่ปฏิเสธ คำถามที่สามคำถามที่หนึ่งคือเหตุการณ์นี้เคยเกิดในสมัยนบีไหม เหตุการณ์ที่สองเป็นเรื่องดีไหม ถ้าเคยเกิดในสมัยนบีแล้วก็เป็นเรื่องดีด้วยข้อที่สามลองตอบซิว่าเมื่อมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดในสมัยนบีเป็นเรื่องดีทำไมนบีไม่ทำ หาเหตุผลว่าทำไมนบีไม่ทำ วันที่ซอฮาบะห์เสียชีวิต เคยเกิดขึ้นแล้ววันเดียวกับพ่อแม่เราเสียชีวิตเพราะซอฮาบะห์ก็เคยเสียชีวิตพ่อแม่เราก็เคยเสียชีวิต เสร็จเรียบร้อย กุรอานในสมัยนบีเขาก็อ่านกันในสมัยเราก็อ่านกันแต่เวลามาถึงข้อ ที่สามทำไมเราทำเพราะเราบอกว่าจะได้ผลบุญอัลลอฮ์จะลงรอห์มะห์ เพราะเราสามารถอ่านกุรอานได้คำถามต่อมาในข้อที่สามของ ยุคนบีทำไมนบีถึงไม่ทำหาคำตอบให้ได้ว่าทำไมนบีไม่ทำอันเนื่องมาจากนบีไม่จำกุรอานเหรอ นบีอ่านยาซีนไม่ได้ หรือนบีไม่รู้ว่าเวลาอ่านกุรอานแล้วรอห์มะห์จะลง นี่อุลามะบอกถ้าอยู่บนมาตรฐาน3รายการเนี่ยแสดงว่าเนี่ยเรียกว่าบิดอะห์ นะครับเรียกว่าบิดอะห์ต่อมาเมาลิดเนี่ย เมาลิด ในสมัยนบีก็เคยมีคนเกิด นะครับในสมัยนบีก็มีคนเกิดแล้วก็ที่ทำในเมาลิดก็มีการอ่านกุรอานมีการอะไรทั้งหมดภาคพิธีกรรมอย่าบอกว่ามันเป็นของดีอย่าเพิ่งคุยเรื่องของดีหรือของไม่ดีคุยกันบนมาตรฐาน3รายการนี้ก่อน เคยมีคนเกิดเพราะไอ้เมาลิดเนี่ยมันทำเนื่องจากมีการเกิดใช่ไหมทำเนื่องจากเพราะมีคนคนหนึ่งเกิดเนื่องจากนบีเกิดเราจึงจัดเมาลิด ใช่ไหมครับเสร็จเรียบร้อยเมื่อนบีเคยเกิดก็นบีก็เกิดแล้ว เสร็จเรียบร้อยไอ้สิ่งที่ทำในงานเมาลิดก็มีการอ่านกุรอานทำของดีๆมันก็เกิดขึ้นแล้วแล้วข้อที่3ถามว่าในเมื่อมันครบ2เงื่อนไขคือเคยเกิดแล้วแล้วก็เป็นของดีทำไมนบีถึงไม่จัดเมาลิด บอกว่าอ้าวนบีไม่จัดเพราะมันเป็นเมาลิดของตัวนบีเอง แล้วทำไมซอฮาบะห์ถึงไม่จัดเมาลิดให้นบี เพราะ ที่จัดเนี่ยเพราะเป็นงานเกิดของนบีทุกคนคุยตรงกันเนี่ยแหละว่าที่เราจัดเมาลิดเมาลิดใครเมาลิดุนนบี แล้วเสร็จเรียบร้อย ในสมัยซอฮาบะห์เขาก็รู้ว่านบีเกิดเมื่อไหร่ แล้วก็ที่ทำในงานเมาลิดเนี่ยนะไม่นับไอ้เมาลิดออกร้านนะไอ้เมาลิดกะเตะเนี่ย นะครับถามว่าซอฮาบะห์ไม่รู้เหรอไอ้คำกะเตะพวกเนี่ย เอาประโยคไหนที่ซอฮาบะห์ไม่รู้เนี่ยเอามาสักประโยคนึงซอฮาบะห์รู้ทุกประโยคแต่คำถามสุดท้ายนี่แหละหาเหตุผลมาสิว่าทำไมทั้งสองรายการข้างบนเนี่ยซอฮาบะห์ถึงไม่ทำให้นบี ทำไมมันต่างกับขึ้นรถเมล์นะ มันต่างกับขึ้นเครื่องบินเพราะสมัยนบีมีเครื่องบินเปล่า สมัยนบีไม่มีเครื่องบิน นะครับเนี่ยในข้อแรกเนี่ยมันต่างกันไอ้เมาลิดเนี่ยเราจัดให้นบีเพราะมันเกิดในสมัยนบีนบีเคยเกิดนบีในสมัยซอฮาบะห์ก็มีคนตาย สมัยเราก็มีคนตายแล้วก็ที่เราทำในงานคนตายทำในงานคนเกิดเนี่ยเป็นเรื่องดีหมดเลย แล้วทำแล้วได้ผลบุญทุกรายการเราอย่ามาซอยในนี้เพราะถ้าซอยในนี้เมื่อไหร่มันคุยไม่จบกุรอานอ่านแล้วใครกล้าเถียงว่าไม่มีของดี ก็ในเมื่อเราเข้าใจตรงกันว่ามันเป็นของดีครบทุกรายการแบบนี้ข้อที่3ทำไมซอฮาบะห์ถึงไม่ทำให้นบี เอาเหตุผลมาตอบให้ได้ว่าทำไมถ้าได้อ๋อซอฮาบะห์เขาคงไม่รักนบีเท่าเรามึง อ่ะจัดเลยเมาลิด ถ้าได้คำตอบแบบนี้นะ อ๋อซอฮาบะห์เขาคงลืมแหละเขาต้องออกสงครามกันเลยไม่มีเวลาจัดเมาลิดนบีได้คำตอบแบบนี้เอาจัดเลยเมาลิดสมัยเรา ให้มันได้คำตอบว่าทำไมซอฮาบะห์ไม่ทำ ทั้งที่ไอสิ่งที่อยู่ในงานเพราะเวลาเราคุยว่าเนี่ยทำไม่ได้เลยอาจารย์กุรอานทั้งนั้นนะที่เราอ่าน เนี่ยไปอีซิกุโบอาจารย์อย่าไปเรียกอีซิกุโบสิเปลี่ยนชื่อเป็นอย่างอื่นเราไม่ได้คุยเรื่องชื่อเรากำลังคุยเรื่องเนื้อของมัน เพราะไอ้ที่อยู่ในเนื้อของมันมันคือกุรอานคือซิกรุลลอฮ์ทั้งหมดแต่ถามว่าไอ้ทั้งหมดที่เราเอาออกมามีอันไหนซอฮาบะห์ไม่รู้จักมั่ง ซอฮาบะห์รู้จักทั้งหมดนั่นแหละคำถามสุดท้ายทำไมพวกเขาถึงไม่ทำกันล่ะ เหมือนกัน แล้วพี่น้องหามาสิเครื่องบินน่ะอบูบักรเคยขึ้นไหมล่ะ ก็มันไม่เคยเกิดในสมัยเขา เวลามาถึงมีในสมัยเราเนี่ยบรรยายเปิดกล้องอย่างเงี้ยไม่ต้องสมัยกลับไปถึงนบีหรอกสมัยครูแอก็ไม่มีแล้ว ตกลงถ้าอย่างนั้นเนี่ยตั้งกล้องแบบนี้ไม่ได้แล้ว เพราะไม่ต้องย้อนกลับไปถึงซอฮาบะห์นะแค่สมัยครูแอก็ไม่มีกล้องตั้งแบบนี้แล้ว ใช่ไหมล่ะ ดังนั้นจึงอาศัยมาตรฐานอย่างที่ผมว่านี่แหละ เหตุการณ์นั้นเคยเกิดขึ้นในยุคนบีและยุคซอฮาบะห์ไหมถ้ามันเป็นกรณีเทียบเคียงที่เกิดขึ้นเหมือนกันเคยมีมาแล้วแล้วก็ดูข้อที่สองในสิ่งที่เราทำในงานนั้นเนี่ยเป็นของดีไหม ถ้าเป็นของดีเคยเกิดขึ้นมาแล้วหาคำตอบให้ได้ทำไมนบีและซอฮาบะห์ถึงไม่ทำถ้าพี่น้องได้คำตอบเช่น อย่างที่ผมบอกโอ้เนื่องจากว่าที่เขาไม่ทำสมัยนั้นซอฮาบะห์ไม่มีเวลาว่างต้องออกสงครามกันตลอด เขาเลยไม่มีเวลาจัดงานเมาลิดกันไม่มีเวลาเฉลิมฉลองกันอ่ะพี่น้องได้คำตอบแบบนี้นะถ้ายืนยันแล้วว่าแบบเนี้ยถูกเข้าใจถูกแล้วซอฮาบะห์ไม่มีเวลาว่างมาจัดงานเมาลิดพี่น้องจัดเลยยุคเรา เพราะยุคเราไม่ต้องรบแล้วนี่ ใช่ไหมล่ะ หรืออีซิกุโบตะละเกนอ๋อซอฮาบะห์เขาคงลืมอาจารย์ เขาคงนึกไม่ถึง มันก็ย้อนกลับไปในอัลกุรอานยามาอักมันตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมเนียมะตีวะรอดีตุละกุมุลอิสลามมาดีนะอัลลอฮ์บอกวันเนี้ยฉันส่งมุฮัมมัดมาเพื่อให้อิสลามสมบูรณ์ วันที่เอานบีกลับหมายความว่าอิสลามทั้งหมดสมบูรณ์แล้ว แล้วอยากจะเอาอะไรกับ สิ่งที่เราทำทุกวันนี้อีก นะครับดังนั้นผมแนะนำง่ายๆที่สุดเลยพี่น้องกลับไปอ่านในบันทึกหะดีษ นะครับพี่น้องเอามารวมเลยหะดีษที่นบีทำทั้งหมดมีกี่หะดีษแล้วตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งเข้านอนเฉพาะยังแทบไม่ลุกจาก ตื่นนอนไปเข้าส้วมนะมีประมาณ5รายการที่นบีทำถามว่าทุกวันนี้เราทำเหมือนหรือเปล่า จะทิ้งตะละเกนไม่ได้ตื่นนอนตอนเช้าผมบอกตั้งแต่ต้นว่านบีตื่นนอนมานบีลุกขึ้นมานั่งแล้วทำยังไงเอามือลูบหน้าแต่พวกเราตื่นนอนตอนเช้า โอ้ ไม่มีใครเม้นกูเลยเว้ย เนี่ย เรามันแบบนี้แค่ตื่นนอนก็ไม่เหมือนนบีแล้วแต่จะเอาเป็นเอาตายไอ้เรื่องที่นบีไม่ได้ทำอีกแล้วตกลงจะเข้าสวรรค์กันยังไงเวลาขออัลลอฮ์ฉันขออยู่ข้างนบีแบบนี้เลย แต่สิ่งที่นบีทำกับสิ่งที่เราทำไม่ตรงกันเลยนะครับพอจะเข้าใจไหมพอจะเข้าใจนะ